สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OTOP Live พาชิม วันนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมมาสู่บรรยากาศร้านริมบึงเลยนะคะ บรรยากาศติดริมบึง แล้วก็เต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆ หลากหลายชนิดเลยนะคะ ร้านแห่งนี้บอกเลยว่าอิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็นนะ จะบอกว่าท่านผู้ชมถ้าได้มาสัมผัสกับบรรยากาศและมาชิมอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ จะสุขใจกับบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ เพราะว่าลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ สังเกตได้ว่านะคะ บริเวณด้านหลังที่เบนซ์ยืนอยู่ณขนาดนี้นะคะ ก็จะมีไปด้วยพันไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่นี่ไม่มีเฉพาะบรรยากาศที่น่าสนใจอย่างเดียวนะคะ ยังมีเมนูอาหารที่เด็ดๆรับรองต้องถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบนจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับเจ้าของร้านไปกันเลยค่ะ เอ๊ะนี่มันคือต้นอะไรนะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมสุภวิทย์ครับสุภวิทย์แก้วพิลาครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสุภวิทย์แก้วพิลานั่นเองค่ะ
ครับครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าบรรยากาศร้านนี่สวยมากๆเลย อยากจะทราบว่าชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านอาหารดาวริมบึงครับ
ค่ะก็คือร้านอาหารดาวริมบึง
ครับ
ทำไมถึงชื่อดาวริมบึงคะ
อ๋อพอดีพ่อตั้งให้ครับพ่อผมตั้งให้จริงจริงๆผมชื่อดาว
อ๋อ อ๋อ คือชื่อเล่นใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืมชื่อน่ารักมากเลย
ชื่อเหมือนผู้หญิง
<laughs> ชื่อเหมือนผู้หญิงเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับครับ
แล้วบวกกับว่าร้านเนี่ยอยู่กับใกล้ๆบึงหรือเปล่าคะ เพราะว่ามันอยู่ริมบึง
ครับครับครับถ้ามันติดติดบึงเลยติดบึงเลยก็ใช้ใช้ใช้ตัว
อ่าค่ะนั่นคือ
location ตัวนี้มาเป็นชื่อร้านนะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าท่านผู้ชมคะ บรรยากาศในร้านเนี่ยมีไปด้วยพันไม้มากมายเลยนะคะ อยากทราบว่าทำไมถึงมีแรงบันดาลใจถึง มีต้นไม้มากมายขนาดนี้บรรยากาศถึงเป็นแบบนี้
คือคือคือผมเป็นคนที่ชอบต้นไม้ก็เลยเลยเอาต้นไม้มาปลูกชอบต้นไม้แล้วก็
ค่ะ
เริ่มที่จะทำร้านอาหารแล้วก็ต้องใช้ต้นไม้ประกอบฮะใช้เป็นมาตกแต่งร้าน
ค่ะ ค่ะเอ่อมีต้นไม้อะไรบ้างคะ ลองบอกนิดนึง
มันมีทั้งตระกูลเฟิร์นทั้งตระกูลไม้ยืนต้นจะว่าเป็นต้นปีบหรือว่าต้นจันทร์
ค่ะ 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 ก็คือพูดง่ายว่าเป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ไม้ยืนต้นถูกไหมคะ
ใช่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 
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากนี้แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยคือเป็นเหมือนพวกพันธุ์หายากด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับผมเป็นคนชอบสะสมไม้พันธุ์ที่หายาก
อืมค่ะ อันนี้มีได้แบบขายบ้างไหมมีแบบบางทีลูกค้ามาทานอาหารแล้วเห็นต้นไม้แล้วสวยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อติดมือกลับบ้านแล้วมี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 
<laughs> มีเยอะเลยใช่ไหมคะค่ะ
มีพอมีพอมี
ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นอกจากจะมาทานอาหารที่ร้านแล้วก็ยังสามารถติดไม้ติดมือต้นไม้กลับไปด้วย เพราะว่าเจ้าของร้านใจดีค่ะ ก็คือหมายถึงว่าคือบอกขายด้วยถูกไหมคะหรือบางชนิดอาจจะเป็นต้นเล็กๆก็อาจจะแบ่งปันอ่าค่ะ
ครับครับครับ แบ่งปัน
คราวนี้มาถึงเมนูของร้านอาหาร อะไรเด็ดสุดๆคะที่นี่
ที่นี่ก็จะมีพวกประเภทปลาปลาก็มีปลาแรดปลาแรดก็เป็นประเภท
ค่ะ ค่ะมองกล้องนิดนึงค่ะ
นึ่งมะนาว หรือว่าแกงป่าจะเป็นปลาบึก
ค่ะ อืมค่ะ
ไก่คั่วเค็มมาขึ้นชื่อไก่คั่วเค็ม
อ๋อไก่คั่วเค็มขึ้นชื่อนะคะ พูดแล้ว น้ำลายไหลแล้ว <laughs> พิธีกรอยากทานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านนะคะ เป็นพ่อครัวเองหรือเปล่าคะ
ครับครับเป็นพระโคด้วยครับ
อ๋อเป็นพ่อครัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านไปแสดงฝีมือให้เราได้ชมกัน ไปกันเลยค่ะ
ครับครับตามมาครับ
ค่ะในขณะที่เรานะคะกำลังรออาหารนะคะ เมนูเด็ดของทางร้านนะคะ จะสังเกตได้ว่าบริเวณด้านหลังของเบนนะคะ จะเป็นบึงนะคะ ทราบมาแล้วค่ะว่าชื่อบึงบ้านโพนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ถือว่าเป็นบึงขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะอาจกล้องช่วยสาดนิดนึงค่ะบริเวณนะคะ บริเวณที่นี่ส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาก็จะจัดเป็นสถานที่แข่งขันเรือยาวนะคะ หรือจะเป็นที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยวนะคะ คือสำหรับหลาย ๆ ท่านผู้ชมนะคะ ถ้ายังไม่รู้จะไปที่ไหนวันหยุดสุดสัปดาห์แนะนำเลยค่ะที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก ๆ เลยนะคะ จะบอกว่าเบนนั่งเนี่ยอากาศเย็นมาก ๆ เลยนะคะ ยิ่งในช่วงเย็นอารมณ์ชิลๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าแนะนำเลยค่ะที่สวนอาหารร้านดาวริมบึงค่ะ รู้สึกอาหารยังไม่มาท้องก็ร้องแล้วนะอย่างไร เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเมนูอาหารมาแล้วนะคะ รู้สึกอาหารทุกอย่างน่าทานมากๆเลย แล้วก็ผู้ทำอาหารพ่อครัวก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ คราวนี้
ครับครับ
เราอยากจะทราบว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีชื่อว่าอย่างไรบ้างค่ะอ่ะ มาที่ถ้วยแรกเลยค่ะ
ตัวนี้เป็นต้มยำปลาบึกครับ
เป็นอะไรคะ ต้มยำปลาบึกนี่เคล็ดลับอยู่ยังไงอะคะ
เออ ก็พอถ้าจะกินปลาบึกนี้ก็ต้องมองไปทางน้ำก็เหมือนแบบ
อ่า
มาจากน้ำโขง
อ่าค่ะที่นี่เลือกสรรเนื้อปลายังไงคะ
<laughs> เขาเราจะเลือกปลาประมาณไซส์สักแปดสิบโลขึ้นนะครับแปดสิบโลขึ้นถ้าเล็กกว่านี้มันจะเนื้อมันจะไม่หนึบเขาเรียกไม่หนึบ
ค่ะ ค่ะ มันจะไม่ มันจะไม่กลมกล่อม มันไม่เด็ดเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 
ค่ะ อันนี้ถ้วยที่สองแล้วคะ อันนี้นะ
อันนี้ก็เป็นแกงป่าครับอันนี้เป็นแกงป่ากระดูกอ่อนนะ
ค่ะ อ่า น่าทานมากๆเลยนะคะ แกงป่ากระดูกอ่อนนะคะคือกระดูกหมูนั่นเองนะคะเอ๊ะแปลกมากเลย
อ่ากระดูกอ่อน ครับครับกระดูกหมู
เพราะปกติมีเป็นแบบต้มแซ่บต้มยำอะไรแบบนี้ แต่อันนี้ก็คือร้านนี้เป็นมาปรับไป
เป็นเราเราคือคือ
ค่ะ
เมนูของเราก็จะมีเขาเรียกว่าตัวรองของเราคือแกงป่า
อ่า ค่ะ พริกแกงนี่ยังไงคะ
พริกแกงนี้ครับครับตามเองครับตามเอง
ตำเองใช่ไหมคะอืมค่ะ ต้องมีสูตรเฉพาะเลยนะคะทางร้านเราค่ะ
ใช่
อ่าไปจานนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้อาหารแบบเรียกชูโรงของร้านเลย
ชูโรงเลยใช่ไหมคะซูมนิดนึงค่ะ
ชูโรงของร้านนะครับเขาเรียกไก่คั่วเค็มครับ
ไก่คั่วเค็มอันนี้คือต้องคัดสรรตั้งแต่เนื้อไก่เลยไหมคะ
ครับครับ ใช่จะคือเราจะใช้เฉพาะปีกเท่านั้นปีก
อืมค่ะ
ปีกเต็มเขาเรียกปีกเต็ม
ปีกเต็มนะคะ ก็คือปีกท่อนบนเฉพาะปีกนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่เฉพาะปีก
ค่ะ แล้ววิธีการทอดนี่ยังไงคะ
แล้วก็ ใช้น้ำมันร้อนๆนะครับทอดเข้าไป
ค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าสีสันน่าทานมากเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นแล้ว โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ อ่า ไปจานต่อไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย แปลกๆเหมือนกัน
อ๋ออันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของเรานี่ก็คือแบบ
ค่ะ
เป็นกบครับกบผัดกะเพรา
กบผัด อ๋อ กบผัดกะเพราใช่ไหมคะ
ครับกบผัดกะเพรา
อันนี้คือสับละเอียดเลยใช่ไหมคะคือทานได้ทั้งหมดเลยทั้งตัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เคล็ดลับอยู่ที่ตรงไหนคะ
คือมันเราจะทอดก่อนนะให้มันกรอบ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็มาทำมาเป็นผัดกะเพราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นสูตรเคล็ดลับอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะอันนี้ค่ะ
ใช่
หน้าตาคุ้นเคยมาก ไข่เจียว
อาหารจานเด็ดเหรอครับ
ใช
เพราะถ้ามีแกงป่าเราก็จะต้องมีพวก
่ ค่ะ
ไข่เจียวใช่ใช่ใช่
คือทานคู่กันโอ้คือมีแกงป่าอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีไข่เจียว
ใช่
แต่ไข่เจียวที่นี่แปลกนะ เพราะปกติทอดแล้วมันจะแฟบๆ แต่ที่นี่มันแบบฟูมากเลย
อืม
เคล็ดลับอยู่ยังไงอะคะ
คืออันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือมันอยู่ที่ความตั้งใจอะที่จะทำ
ค่ะ ก็คือ
แค่นั้นเองไม่มีเคล็ดลับ
พูดง่ายๆ อยู่ที่ใจพ่อครัวนะคะ ใส่ลงไปในเมนูอาหาร และสุดท้ายค่ะ โอ้ น่าทานมากๆเลย
อันนี้อาหารแบบเขาเรียกว่าพระเอกของร้านเลย
ค่ะ ค่ะ
คือปลานึ่งมะนาว
ปลาอะไรคะ
อันนี้เป็นปลาตัวเมียครับ
ปลาตัวเมียด้วยนะคะ
เรียกปลาแรด
ปลาแรดนะคะ ต้องเป็นปลาตัวเมียเท่านั้นนะคะ ถึงจะแรดได้ เอาไม่ใช่นะคะ ก็คือปลาแรดนั่นเอง คือปลาแรดนึ่งมะนาวที่นี่ มีสูตรเฉพาะยังไงคะ
เราจะใช้ปลาเป็นครับปลาสดนะครับที่
ค่ะ
ครับเพราะเนื้อมันมันมันหนึบ
มันเหมือนจะหวานถูกถูกปากลูกค้าใช่ไหมคะ
มันใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเมนูเด็ดทางร้านสวนอาหารดาวริมบึงเลยนะคะ อย่างไรท่านผู้ชมก็สามารถนะคะมาทานที่นี่ที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
ก็เปิดทุกวันครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองชิม
ที่ตั้ง
อ่า สถานที่บอก อ่า เดี๋ยวลองชิมนิดนึงก่อนนะคะว่ารสชาติยังไงเอาเป็นกะเพรากบก่อนละกันเนาะ
อ่าได้ได้ได้
ค่ะ เดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะคะ รสชาติ ทางร้านนี่เขาบอกว่าทอดก่อนนะคะ อย่างไรอ่า
เขาเรียกทอดกรอบก่อน
ทอดกรอบก่อนนะคะ
ครับทอดกรอบ
อืม อืม จะบอกว่า อร่อยมาก คือปกติเบน <laughs> ไม่เคยทานแบบทานแต่หมูกะเพราหมูกะเพราไก่
เออไม่เคยทานกบ
นี่ อืมแปลกมากเลยค่ะ คือมัน มันมันกลมกล่อมมันกรอบทั้งตัวค่ะ <laughs> อืม เดี๋ยวลอง อันนี้แล้วกัน ต้มยำ ปลาบึกนะคะ อย่าเลือกเนื้อซะ
ปลาเบิกมันก็อร่อยตรงที่หนังเนี่ยฮะหนัง
หนังใช่ไหมคะอ่ากล้องซูมนิดนึงนะคะ
ใช่ต้องเลือกที่มันมีหนัง
หนัง อืม ที่นี่สังเกตได้ว่าหนังจะบางมาก ที่เบนเคยเห็นอะหนังมันจะค่อนข้างหนาๆ
ครับ
อืม อันนี้แปลว่าเขาคัดสรรมาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวลองทาน ท่านผู้ชมมองตามแล้ว ต้องน้ำลายไหลแน่ๆนอนเลยนะ อืม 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 เนื้อปลาเขาไม่คาวเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วนุ่มมากนะคะ ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยอ่ะบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าถ้าอยากจะมาที่ร้านนะคะ มาอย่างไรนิดนึงค่ะ
ก็ ร้านสถานที่ตั้งร้านก็อยู่ที่
ค่ะ
บึงบ้านโพครับ
ค่ะ
ตรง ใกล้ๆกับเทศบาลตำบลบ้านโพครับ
ก็คือออกจากตัวเมืองมานิดนึงนะคะก็
ครับประมาณสัก หกกิโลจากตัวเมือง
อ่าหกกิโลนะคะ ก็มาได้ที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าแน่นแน่นอนเลยใช่ไหมคะค่ะที่นี่มีกิจกรรมหลากหลายไหมคะที่นี่อ่าตรงบริเวณบริเวณริมเนี่ยค่ะ
ครับครับ <laughs> ก็ส่วนมากถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะมีพวกมาเล่นเรือ
อ่าค่ะก็
พวกมีเรือเจ็ตแม่งเรืออะไร
ค่ะท่านผู้ชมนะที่ชอบ